Good morning ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เวลาในไทยก็ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับผม ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้ว 3 ทริปแล้วนะฮะที่โดมถ่ายคลิปโดมเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะมาให้ทุกๆคนดูกัน ใน Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ผมมาอยู่ญี่ปุ่นนานสุดคือ 9 วัน ก็อยากจะถ่ายให้ทุกๆคนได้ชมนะฮะหลายๆคลิปผมถ่ายแต่ที่โตเกียวนะฮะ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยผมจะไปเกียวโต ผมจะไปนารา ผมจะไปฮิโรชิมานะฮะ แล้วปิดท้ายที่โอซาก้าด้วย ยังไงก็ติดตามแล้วกันว่าผมจะไปเที่ยวทริปนี้เป็นไงบ้าง จะถ่ายให้ชมกันตลอด เหมือนได้มาเที่ยว ข้างๆกันแบบนี้ แบบนี้ ตาเหล่ไหม แบบนี้ นะครับ ติดตามชมกันได้เช้านี้ที่โตเกียวครับ อุณหภูมิประมาณ 4 องศากับเมืองที่ วิวจากโรงแรมผมเป็นแบบนี้ เอาละลาไปก่อนคลิปนี้ครับหวังว่าทุกคนตื่นมาคงได้ดูคลิปนี้กัน แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนสายๆกับคลิปต่อไป ผมจะไปเดินที่ โตเกียวสกายทรีนะฮะ หรือว่า เขาเรียกว่า tower นะฮะ หอคอยแห่งใหม่ของเมืองนี้นะฮะ ซึ่งสร้างทดแทนตอน หอเก่านะ ซึ่งถูกทำลายสถิติไปนะฮะ ก็หอเก่าก็เป็นโตเกียวทาวเวอร์เล็กๆธรรมดานะฮะ เดี๋ยวลองดูกันว่าโตเกียวสกายทรีจะสูงแค่ไหนนะฮะ เพิ่งเปิดด้วยเดี๋ยวไปดูกัน